สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพรีวิว พรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่แปดนะครับนัดที่แปดนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึง พรีเมียร์ลีกนะครับก็พูดถึงหลังเกมนิดนึง ของเมื่อคืนนะครับที่เป็นเกมยูโรป้านะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะ แซงกิลัวไปได้ สองศูนย์ นะครับ ก็ มาแปลกนิดนึงนะครับ <laughs> ตรงใช้ตรงการ ใช้ตัวผู้เล่นของคล็อปนะครับที่ ที่ใช้ผู้เล่นเหมือนสลับกันเล่นนะครับคนละครึ่ง คนละสี่สิบห้าทีตัวจริงตัวสำรองผสมนะครับเป็นเรียกว่าใช้เป็นผสม สลับกันคนละครึ่งนะครับ แล้วก็ <laughs> ครองเกมได้มากกว่าเล่นได้ดีกว่ามีโอกาส แต่ในจังหวะ เขาเรียกยังไงครับจังหวะเล่นเนี่ยจังหวะเกมเนี่ย ยิงไม่ได้ ไปได้จังหวะโต้กลับทั้งสองลูกเลยนะครับ ในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกและครึ่งหลัง นะครับ ก็ลูกแรกก็ได้จากการโต้กลับนะครับ ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกนะครับ พอ แซงกิโลเขาได้เตะมุมนะแล้วก็อลิซงรับได้ก็ออกบอลเร็ว มาให้เทน แล้วจังหวะก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับจริงๆดูเหมือน แซงกิโลก็ก็ลงมาตั้งรับและแล้วเทนจังหวะก็ยิงไม่ดีเท่าไหร่นะครับยิงเข้ากลางประตูน้ำหนักก็ไม่ได้แรงมากด้วย แต่ประตูรักษาประตูของแซงกิโลพลาดนะครับรับก็ออกมาก็เป็นกาเวนเบิร์ก ซ้ำเข้าไป ครึ่งแรกนำหนึ่งศูนย์นะครับเพราะยิงในช่วงท้ายเกมด้วย แล้วก็ครึ่งหลังก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็บุกแล้วก็ <laughs> มาได้ลูกที่สองในช่วงท้ายครึ่งหลัง ก็จากลูกโต้กลับเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นโคนาเต้นะครับเคลียร์ออกมาแล้วก็จังหวะแย่งกันมง ของดีอาร์ตนะครับกับผู้เล่นของเซงกิลัว แล้วก็จังหวะวิ่งเบียดกันไปนะครับแล้วก็กลายเป็น ผู้เล่นของเซงกิลัวสกัด บอลพลาดนะครับแล้วก็ไปเข้าทางของโชต้า ก็ทำให้โชต้า แตะเข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเข้าไป ก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับ ก็ในศึกยูโรป้าก็ ลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นทีมนำ สองนัดหกแต้มนะครับ อันดับสองก็เป็นตูลูสนะครับเพราะเมื่อคืนตูลูสชนะ แอล เอส เค ไป หนึ่งศูนย์ ก็เป็นตูลูสนะครับมีสี่แต้ม แล้วอันดับสามก็จะเป็น เซนกิลัวนะครับมีหนึ่งแต้มส่วน แอล เอส เค ลินก็แพ้สองนัด ยังไม่มีแต้มนะครับ ก็ ยูโรป้าก็คงไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับยังไงลิเวอร์พูล ชนะอีกนัดหนึ่งเสมอยังไงก็เข้าเป็นที่หนึ่งแน่ๆผมว่านะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูด กันถึงพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่แปดนะครับก็เตะกันครบสิบคู่นะครับ โดยแบ่งเป็นวันเสาร์หกคู่แล้ววันอาทิตย์สี่คู่นะครับ มาเริ่มคู่แรกเลยนะครับคู่แรก เตะเวลาหกโมงครึ่งของวันเสาร์นะครับ ลูตัน ทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์ <laughs> ต้องบอกว่าสเปอร์นี่กำลังมั่นใจมั่นใจสุดๆเลยนะครับ ที่ชนะลิเวอร์พูลมาได้ ส่วนลูตันเจ้าบ้านเป็นเจ้าบ้านก็จริงแต่ว่า ก็มีชนะไปแล้วนะครับจากที่ไม่ชนะใครมีพลิกล็อกชนะเอเวอร์ตันไปแล้ว ทางสัปดาห์เล่นในบ้านก็ไปแพ้เบอร์ลี่นะครับนัดตกค้าง จากช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็ไปแพ้เบอร์ลี่ ซึ่ง เอาแน่นอนไม่ได้นะครับลูตัน นัดนี้ คิดว่าคงไม่รอดนะครับ เจ้าบ้านไม่น่ารอดทีมเยือนน่าจะมาบุกใส่ แล้วก็กองหลังก็ไม่น่าจะเอาอยู่ครับน่าจะเยอะ <laughs> น่าจะมีหลายลูกเลยทีเดียวนะครับ ตน แมดิสัน มีความเร็วนะครับคือกองหน้าสเปอร์เนี่ยมีความเร็ว แทบทุกตัวนะครับริชาร์ลิซอน ความเร็วทักษะความสามารถ คิดว่าน่าจะยิงเยอะนะครับ คู่นี้ก็ทายสกอร์ว่าน่าจะ สามลูกนี่ สามศูนย์เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อย น่าจะมีเยอะครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่สามทุ่มนะครับ เบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับเชลซี อันนี้ก็ต้องบอกว่าคล้ายๆคู่แรกนะครับ เบอร์ลี่เป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาก็ ในกลางสัปดาห์ก็ชนะลูตันไปนะครับ สองหนึ่ง ส่วนเชลซีก็กลับมานะครับกลับมาเอาชนะ ฟูแล่มได้ สองศูนย์ ในนัดที่แล้วนะครับ คิดว่า เป็นโอกาสดีของเชลซีแล้วนะครับที่ จะเรียกความมั่นใจนะครับให้มี เหมือนกับชนะติดกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้นักเตะโค้ชได้มั่นใจ เป็นโอกาสดีมากๆแล้วก็คิดว่าไม่น่าพลาดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็น่าจะมี หลายลูกเหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะเท่าสเปอร์นะครับ <laughs> คิดว่า เชลซีน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับ อย่างน้อยน่าจะมี สองศูนย์ นะครับ คู่ต่อไป เป็นคู่สามทุ่มเหมือนกันนะครับ เอเวอร์ตันเจอกับบอร์นมัธ <laughs> ต้องบอกว่าถูกคู่นะครับ คือคือไม่ดีทั้งคู่ เป็นการเจอกันที่ถูกคู่มากๆ คือโอ้โหต้องบอกว่า เอเวอร์ตันนี่ก็น่าผิดหวังมากนะครับ แพ้ลูตันนะครับ นัดล่าสุด แพ้ลูตันมา หนึ่งสอง ซึ่งมันเป็นโอกาสดีมากๆนะ เจอกับทีมน้องใหม่ แล้วตัวเอง คือก่อนหน้านั้นก็ชนะมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะกลับมาแล้ว น่าจะเออกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดี แต่กลับไปแพ้ลูตันน้องใหม่นะครับ ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยครับ เอเวอร์ตัน ส่วนบอร์นมัธ บอร์นมัธจะเป็นทีมที่ยังไม่ชนะใครนะครับ เป็นสองทีมที่ยังไม่ชนะใครก็คือมีบอร์นมัธกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ อาการหนักทั้งคู่ <laughs> คิดว่าก็คงไม่มีอะไรก็คง <laughs> น่าจะเสมอแหละครับ ดูแล้วผีเน่าก็ลงผุ น่าจะยิงกันไปฝั่งละลูกนะครับเราว่าเสมอ หนึ่งหนึ่งแล้วกันครับ คู่ต่อไปสามทุ่มนะครับ ฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ฟูแล่มก็นัดที่แล้วก็แพ้เชลซีนะครับ ศูนย์สอง ส่วนเชฟยูก็แพ้เวสต์แฮม ศูนย์สอง เหมือนกัน นัดนี้ก็เป็นโอกาสดีของฟูแล่มนะครับ ได้เจอกับน้องใหม่ น่าจะไม่ยากนะครับ เชฟยูก็ยังไม่ชนะใครนะครับ อยู่อันดับสุดท้ายนะของตาราง ฟูแล่มน่าจะใช้โอกาสนี้แหละเรียกความมั่นใจนะครับ โดยเฉพาะราอูล คิมิเนสนะครับ ที่ไม่ยิงมานานนานมากนะครับ คิดว่านัดนี้น่าจะได้ยิงแล้วล่ะ น่าจะได้ยิง <laughs> น่าจะมีโอกาสเรียกความมั่นใจให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้ทีมได้แต้ม มีแต้ม ก็คิดว่าคู่นี้ฟูแล่มน่าจะชนะได้ไม่ยาก น่าจะยิงไป สองศูนย์ นะครับ น่าจะเก็บแต้มได้ คู่ต่อไปนะครับ แมนยู เปิดโอลด์แทฟฟอร์ด รับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ต้องบอกว่าไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เบรนท์ฟอร์ดก็แปลก <laughs> เป็นฟอร์มแปลกเลย คือเสมอคือแพ้นะครับ ต้องฟอร์มบอกว่าฟอร์มแปลกนะครับ เกมรุกก็แปลกๆไปนะครับ ส่วนแมนยูนี่ยิ่งหนักเลยนะครับ อาการหนักเลยนัดที่แล้วแพ้คริสตัลพาเลซนะครับในลีก แล้วก็ยังไปแพ้กาลาตาสลายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สามสอง ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า น้องๆอาการหนักมาก <laughs> ทีมน้องๆอาการหนักมากนะครับ ไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากจะ อยู่ได้อีกนานแค่ไหนถ้ายังเป็นสภาพนี้นะครับ คืออาจจะยังช่วงนี้ยังได้อยู่ต่อเพราะว่ามันก็มีว่าตัวเจ็บเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยก็ ก็ไม่รู้จะอ้างได้อีกนานแค่ไหนนะครับในเรื่องตัวเจ็บ คือ คือมันก็มีความคาดหวังนะผมว่าทางแมนยูอ่ะ ในเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเอริกเทนฮากทำทีมจนได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลนี้ก็ต้องหวังมากกว่าเดิมนะครับได้ตัวมาเพิ่มได้ ทำทีมมาแล้วปีหนึ่งแต่กลายเป็นว่า ทุกอย่างมันตรงกันข้ามนะครับ <laughs> แพ้ไปแล้วรู้สึกจะสี่เกมนะแมนยู เล่นไปเจ็ดแพ้ไปสี่หรือสามสี่น่าจะสี่เกมแล้ว ต้องบอกว่าอาการหนักมากๆนะครับ ก็โชคดีหน่อยมาเจอเบรนท์ฟอร์ดในช่วงนี้เหมือนกันที่ฟอร์ม ฟอร์มก็ต้องบอกว่า ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับไม่ได้ฟอร์มดีเหมือน ที่ผ่านๆมานะครับ แต่ก็คิดว่า เบรนท์ฟอร์ดก็คงไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับก็น่าจะ แล้วแมนยูก็ ไม่ดีครับออก คือผมได้นั่งดูวันที่เจอกับพาเลซพาเลซไม่มีอะไรเลยนะครับวันนั้นนะ ที่แมนยูเล่นในบ้านแล้วแพ้พาเลซเนี่ยพาเลซไม่มีอะไรเลยดูไม่มีอะไรที่จะนั่นเลย แมนยูก็ยังแพ้ได้นะครับ นัดนี้ก็คิดว่า คงทำได้แค่เสมอครับแมนยู น่าจะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ยังไม่น่าจะกลับมาได้นะครับเพราะดูอาการแล้วอาการหนัก ครับคู่ต่อไปเป็นคู่ดึกของคืนวันเสาร์นะครับห้าทุ่มครึ่ง คริสตัลพาเลซ เปิดบ้านรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่นี้ก็อย่างที่ว่านะครับคริสตัลพาเลซ ล่าสุดก็พลิกล็อกชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนฟอเรสต์ก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นบอลที่ค่อนข้าง คล้ายกันเป็นบอลเหนียวบอลเขี้ยวบอล คือไม่แพ้ง่ายอะครับ ต้องบอกว่าลักษณะ วิธีการคล้ายๆกันฟอเรสต์ก็จะมีพวก แนวรุกที่ เร็วมีความเร็วนะครับ ไวอโวยินี่เนี่ย นะครับ ซึ่งคริสตัลพาเลซ ก็ไม่ใช่ หมูที่จะนั่นง่ายๆนะครับเล่น และนัดนี้ได้เล่นในบ้านด้วย ก็ ต้องบอกว่า คงไม่ยอมง่ายๆนะครับ แล้วจากที่สถิตินะครับที่ดูมาก็ เป็นคริสตัลพาเลซที่ ต้องเรียกว่าไม่ชนะนะครับไม่มีไม่ชนะฟอเรสต์เลยนะครับ ในห้าหรือหกเกมหลังสุดนะครับ ก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปเพราะว่าสูสีนะครับคู่นี้เป็นบอลที่คล้ายๆกันทรงคล้ายๆกัน นะครับบอลเขี้ยวบอลเหนียวบอล คือไม่ยอมแพ้ง่ายครับบอลยื้อ ก็คิดว่าน่าจะเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็ข้ามมาคืนวันอาทิตย์นะครับ คู่แรกของคืนวันอาทิตย์ เป็นคู่สองทุ่มนะครับ มีไบรตันเจอลิเวอร์พูลเดี๋ยวเอาไว้พูดทีหลังนะครับเป็น คู่เวสต์แฮมเจอกับนิวคาสเซิล เวสต์แฮมก็ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้มาดีมากเลยครับมาดีมากๆนะครับนัดที่แล้วในลีกก็ชนะเชฟยู สองศูนย์ ไปเล่นยูโรป้าก็ ชนะ ไฟบวก สองหนึ่ง นะครับ ไม่ง่ายนะครับไปชนะไฟบวกได้ สองหนึ่ง ส่วนนิวคาสเซิล ก็ไม่ธรรมดาครับช่วงนี้ต้องบอกว่าโหดโหดมากนะครับ นัดล่านัดที่แล้วนะครับนัดที่แล้วชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ แล้วไปทำเซอร์ไพรส์เลยครับเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยในการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ในบ้านนะครับในรอบน่าจะยี่สิบปีนะถ้าจำไม่ผิด ชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง สี่หนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่า โหดมากนะครับ นัดนี้ต้องไปเยือนเวสต์แฮมนะครับซึ่ง เวสต์แฮมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับในปีนี้ฤดูกาลนี้ เดวิดมอยส์ ทำได้ดีทำทีมได้ดีมากนะครับแล้วก็ ผู้เล่นหลายๆคนของเวสต์แฮมนะครับก็ต้องเรียกว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับ โดยเฉพาะปาเกต้านะผมดูวันนั้นเล่นได้ดีเล่นได้ได้ดีทีเดียวนะครับ และมีตัวอย่างโบเว่นอีกนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องโอ้โหแนวรุก อิซักมามิลอนอะไรพวกนี้นะครับ เล่นได้ดีกันมากๆเล่นได้ มาเจอกันตอนเนี้ยต้องบอกว่า สูสีมากๆนะครับ สูสีมากๆแล้วผมเชื่อนิดนึงว่าเดวิดมอยส์ครับเวลาเจอทีมที่เล่นดีๆทีมใหญ่เนี่ย เหมือนเขาจะมีวิธีการเล่น นะครับทำให้ต้องแบบอึดอัดเล่นยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าคู่เนี้ยมาเจอกันในช่วงฟอร์มดีทั้งคู่เนี่ย น่าจะเสมอกันนะครับ น่าจะแบ่งแต้มกันไป โดยอาจจะยิงกันเยอะหน่อยอาจจะเสมอ สองสอง อะไรอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็น คู่ที่ เล่นกันสนุกนะครับ คู่ต่อไปนะครับ วูฟ เจอกับ จะเปิดบ้านนะครับแอสตันวิลล่านะครับ วูฟนัดล่าสุดก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับชนะซิตี้นะครับ สองหนึ่ง เป็นทีมแรกเลยนะครับที่ชนะ ยัดเยียดความมั่นใจให้กับซิตี้ได้นะครับ ส่วนแอสตันวิลล่านัดที่แล้วนี่มาโหดนะครับ อัดไบรตันไป หกหนึ่ง นะครับ ส่วน นัดล่าสุดกลางสัปดาห์นะครับก็ชนะใน คอนเฟอเรนซ์นะครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ หนึ่งศูนย์ ก็คู่นี้ จริงๆต้องบอกว่าสูสีกันมากนะครับ วูฟก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจนะครับ ยิงไปชนะซิตี้ได้ สองหนึ่ง เนี่ย แล้วก็แนวรุกนะครับวางฮีชาน หรือเนโต้นะครับต้องบอกว่ามีทีเด็ดนะครับ ทีมที่มีทีเด็ด แต่วันนี้แอสตันวิลล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าโอลิวัตกินก็กลับมายิงแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ยิง มาหลายนัดนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าอูไนเอมิลี่ มีการ เขาเรียกอะไรมีตัวเลือก เยอะนะครับมีวิธีการเล่น ค่อนข้างดีนะครับ ในการที่จะ ไปเยือนวูฟเนี่ยผมว่า มีโอกาสชนะวูฟนะฮะ วูฟเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยคือมั่นใจชนะซิตี้ได้ก็จริงนะครับแต่ว่า ผมยังมองว่ามันมีความไม่แน่นอนอ่ะคือคือนัดที่แล้วเนี่ยเล่นได้ดีทำได้ดีมากนะครับในการชนะซิตี้แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะ คือ ผมมองว่าวูฟแบบ คือวูบวาบนะครับเกมรุกวูบวาบแต่มันมีความไม่แน่นอนบางอย่างที่ที่ที่ผมรู้สึก นะครับผมก็เลยคิดว่านัดเนี้ย มีโอกาสที่วิลล่าจะบุกมาชนะได้นะครับ น่าจะเป็นสกอร์ สองหนึ่ง นะครับแต่ก็น่าจะสูสีมากๆแหละครับ คู่ต่อไปเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับของสัปดาห์นี้ อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมรับแมนซิตี้นะครับ คู่นี้เป็นคู่ ท้าชิงกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ซึ่งสุดท้ายซิตี้ก็เข้าวินไปนะครับ นัดนี้ อาร์เซนอล คือถ้าอยากจะวัดพลังกับซิตี้เนี่ย ก็ต้องเน้นมากแหละครับต้องเน้นมากๆว่า คุณ เหมาะสมหรือยังที่จะเป็นคู่แข่ง กับซิตี้นะครับ เพราะว่า คือ ในเกมที่เจอกันเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยมันเหมือนเหมือนกำลังใจมันน่าจะ เรียกว่าลดน้อยถอยลงไปเลยครับ คือถ้า ถ้าชนะได้มันก็เป็นด้านที่กลับกันเลยนะครับคือถ้าสมมุติอาร์เซนอลชนะซิตี้ได้ มันก็จะเป็นแรงเขาเรียกอะไรแรงผลักดันที่เรียกว่าเฮ้ย เราสามารถสู้ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า อาร์เซนอลน่าจะไม่ไม่ชนะซิตี้นะครับฤดูกาลที่แล้วก็รู้สึกจะแพ้ แพ้หรือเสมอผมจำไม่ได้นะแต่คุณคุณว่าไม่ชนะ แล้วถ้าอาร์เซนอลหวังจะเป็นคู่แข่งผู้ท้าชิงเนี่ย คือเกมเนี้ยมันต้องต้องแสดงอะไรออกมานะครับ ว่าคุณมีศักยภาพพอ แต่มันก็คงไม่ง่าย <laughs> แต่อีกแล้วแต่มันก็คงไม่ง่ายครับเพราะว่าซิตี้เพิ่งแพ้มาด้วย การที่ซิตี้จะแพ้สองนัดติดเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เป๊ปคงต้อง เป๊ปก็คงต้องเน้นเหมือนกันนะครับ ก็คือในเมื่ออาร์เซนอลหวังที่จะ ใช้เกมนี้เพื่อแสดงศักยภาพ ว่าเขาคือผู้ท้าชิง ผมก็เชื่อว่าเป๊ปก็ต้องแสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับก็คงเตรียมทีมมาแสดงให้เห็นเหมือนกันว่า อาร์เซนอลก็ไม่สามารถ เทียบกับเขาได้นะครับ คู่นี้ถ้าเทียบกัน ด้วยความเก๋าด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ยังน่าจะเป็นทางซิตี้นะครับ อาร์เซนอลอาจจะได้ความหนุ่มความสดที่ ความคึกอ่ะของเด็กวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ความมั่นใจนะเพราะว่านัดล่าสุดชนะ สี่ศูนย์ นะครับแต่ว่า ไปเสียความมั่นใจนิดนึงในในแชมเปี้ยนลีกที่ไปแพ้นะครับส่วน ซิตี้นะ นัดที่แล้วที่ในลีกแพ้แต่ว่าในแชมเปี้ยนลีกก็ชนะ นะครับ สูสีมากแต่ว่า สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า ความเขี้ยวความเก่าของเป๊ปอ่ะ จะทำให้ซิตี้เอาชนะอาร์เซนอลได้ นะครับ เชื่อว่าอาร์เซนอลยังยังยัง ยังเทียบซิตี้ไม่ได้แต่ก็ถือว่ามาตรฐานใกล้เข้ามาเรื่อยๆ นะครับ คิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่สู้กันสนุกนะครับแล้วซิตี้ก็อาจจะเบียดชนะ น่าจะเบียดชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับต้องใช้คำว่าเบียดชนะเพราะคิดว่าน่าจะสูสีเล่นกันสนุก นะครับ อ่ะก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่เอกของเรานะครับ ไบรตันนะครับจะเปิดบ้าน รับลิเวอร์พูลนะครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือนนะ ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนนะครับ ไบรตัน ซึ่งต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ ก็ยังดีอยู่นะครับยังค่อยชั่วเพราะว่าไบรตันเนี่ยเหมือนฟอร์มแกว่งมา สองสาม นัดแล้วนะครับ ใน ยูโรปาลีกก็เสมอนะครับ สองสอง แล้วก็นัดล่าสุดที่โดนแอสตันวิลล่าถล่ม หกหนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกเหมือนจะไม่ชนะนะครับก็ น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังเป๋เลยครับลูกทีมของเดชบี้ ก็โชคดีหน่อยนะครับลิเวอร์พูลมาเจอในช่วงนี้ ซึ่งลิเวอร์พูล จากที่แพ้สเปอร์นัดที่แล้วอย่างน่ากังขาเนี่ย คิดว่านัดนี้ต้อง น่าจะเน้นมากๆแหละครับ น่าจะเน้นมากๆคือ มัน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 เป็นจังหวะ ต้องบอกว่าน่าจะน่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลนะ เพราะว่าไบรตันเนี่ยเหมือนกำลังเป๋กำลัง ไม่เข้าที่อะครับ ในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ซึ่งกำลังเหมือนเก็บกดกับนัดที่แล้วมานะครับ น่าจะมาระเบิดพลังใส่ได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า ไบรตันเขาก็มีทีเด็ดนะครับ ต้องดูนะครับว่า งานนี้เทรนต์จะ เอามิโตมะอยู่ไหมนะครับ จะโดนพาทัวร์อีกหรือเปล่านะครับ แต่เชื่อว่า น่าจะ มีโอกาสเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับลิเวอร์พูล อ่ะเดี๋ยวพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูก็จะเป็น อาริซงนะครับอาริซงเบเกอร์แบ็คขวาเทรนต์กลับมาแล้วนะครับเทรนต์ลงในช่วงกลางสัปดาห์แล้วด้วย น่าจะกลับมายืนประจำด้านขวานะครับ คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นฟันไดกับมาติปนะครับมาติปนี่ ต้องบอกว่าอย่าเสียความมั่นใจนะยังต้องสู้ต่อนะครับ แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นโรเบอร์สัน ส่วนตรงกลางนะครับสามตัว ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์ โซบอสไลแล้วก็ คนที่จะมาแทนเคอร์ติสโจนก็น่าจะเป็นกาเวนเบิร์ชนะครับ ได้ความมั่นใจยิงในกลางสัปดาห์แล้ว เกมนี้ก็น่าจะได้ลงนะครับ ส่วนแนวรุกสามตัวก็แน่นอนครับขวาซาร่า ทางซ้ายดีอาร์ตแล้วก็ ตัวหน้าเป้าก็ต้องเป็นนูนเยสนะครับเพราะว่าตอนนี้กักโปก็เจ็บนะครับเจ็บไปประมาณสามสัปดาห์ ส่วนโชต้าก็โดนแบนนะครับ โดนแบนหนึ่งนัดนะครับ เคอร์ติสโจนโดนแบนสามนัด ครับ ดูจากทีมแล้วนะครับยังคิดว่า อย่างที่บอกครับด้วยพลังที่ อั้นมาจากนัดที่เจอกับสเปอร์ ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะยังดีพอที่จะบุกมาชนะไบรตันในช่วงที่กำลังเมาหมัดเมา <laughs> ไปอยู่อย่างนี้นะครับ นะลิเวอร์พูลน่าจะใช้โอกาสนี้ บุกมาชนะได้ แต่ก็ไม่ ไม่ได้ขาดไม่ได้ง่ายนะครับคิดว่าสกอร์อาจจะสัก สองหนึ่ง หรือ ถ้าคมหน่อย คิดว่ามีโอกาสถึงสกอร์ยอดฮิต สามหนึ่ง ได้ ก็ คิดว่า น่าจะเรียกความมั่นใจนะครับให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ครบแล้วนะครับทั้งสิบคู่ในสัปดาห์นี้ ยังไงก็มีข้อคอมเมนต์ยังไงนะครับมีความคิดเห็นยังไง ลองฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้นิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกัน น่าจะเป็นวัน จันทร์ นะครับ หรืออาจจะคืนอ่าจะเป็นเย็นคืนวันอาทิตย์นะครับหลังจาก ลิเวอร์พูลเตะจบนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงหลังเกมกันนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ขอให้ดูบอลกันอย่างมีความสุข แล้วก็ ช่วยจับตาดู วี เอ อาร์ กันด้วยนะครับ <laughs> ว่ามันจะเกิดข้อผิดพลาดในเกมคู่ไหนกันอีกหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่า ตอนนี้ พวกกรรมการ วี เอ อาร์ เนี่ยคงต้องใช้เวลากันเต็มที่นะครับเพราะว่าโดนลิเวอร์พูลแฉไปแล้วนะครับ ครับก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในการดูฟุตบอลนะครับ ดูฟุตบอลอย่างมีสตินะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ ครับขอบคุณครับ